อิเซกิ NT554 กับกรองอากาศแบบเปียกรอสำไหนไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมเซลเหลียงกับบริษัทอิเซกิคลังเกษตรยนต์กาฬสินธุ์นะครับมื้อนี้สิพามาหูจักกับรถแทรกเตอร์ NT554 นะครับพิเศษแบบใดไปเบิ่งกันเลยครับ เฮามาเริ่มจากเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์ Direct Injection นะครับผม4สูบนะครับผมกรองอากาศนะครับกรองอากาศเพิ่มเติมมานะครับเป็นกรองอากาศแบบเปียกนะครับผม แบบเปียกแล้วของเฮายังมีกรองอากาศ แบบแห้ง2สั้นนะครับยังมีคือเก่านะครับผม คือตัวนี้นะครับ คานหนานะครับคานหนาเป็นคานหนาแบบ ขนาดใหญ่นะครับผมเพิ่มหูระบายอากาศนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานของ เส้นนะครับผมบ่ให้สึกหรอเร็วนะครับ ขนาดยางนานะครับผมใหญ่อ้วนดีนะครับผม สามารถตะกุยดินได้ดีนะครับผม ต่อมาครับ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับปั๊มไฮดรอลิกของเฮาจะมี2ลูกนะครับผม ลูกหนึ่งควบคุมพวงมาลัยนะครับ ลูกที่2ก็คืออุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับผม ปั๊มไฮดรอลิก2ตัวดีจังไดนะครับผมก็คือเวลาเฮ็ดงานเนาะครับเฮาก็ต้องหมุนพวงมาลัยกับเลี่ยงอุปกรณ์เนาะครับผมรถมันก็จะบ่ได้ดึงน้ำมันกันกำลังก็จังสิบ่ตกนะครับผม ต่อมานะครับผม เฮามาเบิ่งระบบ ใบดันนะครับขั้นใบดันทั้งหน้านะครับเวลาเฮาดันดินนะครับจะมีอยู่2ระบบนะครับระบบแรกก็คือเลี่ยงใบดันธรรมดานะครับผม คือตัวนี้นะครับ ระบบที่2นะครับก็คือเฮาล็อกไว้ เขาเอิ้นระบบ cushion valve นะครับผมก็คือเป็นเลี่ยงใบมีดอิสระนะครับตามพื้นที่ของที่มันแข็งนะครับผม ต่อมานะครับเข้ามาเบิ้งล้อครับล้อหลังนะครับผม ซึ่งออกแบบมาเพื่อเกษตรกรนะครับ ชาวไทยโดยเฉพาะนะครับผม ดอกยางดีไซน์ออกมาให้เลือกเป็นพิเศษนะครับดอกยางนะครับสังเกตเบื้องดีๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วยังขยายฐานล้อได้อีกนะครับ ถึง7ระดับนะครับตัวนี้ล้อนะครับผม บาที่นี่เข้ามาเบิ้งอุปกรณ์ แขนยกนะครับอุปกรณ์ด้านหลังนะครับแขนยกนะครับเป็นแบบก้ามปูนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ตัวนี้สามารถยกน้ำหนักได้ถึง 1,435 กิโลกรัมนะครับ แล้วยังมีกระบอกซอยยกนะครับยังมีกระบอกซอยยกนะครับเพื่อซับแรงกระแทกนะครับผม เป็น safety กะว่าได้นะครับพี่น้องนะครับผม แขนข้างกับแขนกลางนะครับมีหูอัดจระบีครับมาเบิ้งใกล้ๆก็ได้ครับตัวนี้ เพื่อนะครับง่ายต่อการที่ว่าเฮาปรับเฮาหยังนะครับผม มันก็สิขันง่ายขึ้นนะครับ มาเบิ้งทางนี้นะครับบัดที่นี้ เฮามาเบิ้ง ระบบขับเคลื่อนนะครับ เกียร์นะครับผมเป็นเกียร์แบบ synchro shuttle นะครับเป็น8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังนะครับตัวนี้มันจะมีชุด มันเป็นคล้ายๆเบรกเกียร์ไหมครับเวลาเข้าเกียร์มันจะบ่ดังนะครับสามารถเข้าเกียร์โดยไม่ต้องหยุดรถได้เลยนะครับผม พื้นที่นั่งขับนะครับกว้างนะครับสะดวกสบายนะครับ แถมนะครับยังมี ลูกยางนะครับเขาเอิ้น floating mount นะครับผมเพื่อยกระดับฐานตัวนี้นะครับขึ้นมานะครับ ให้มันบ่สั่นสะเทือนแห้งนะครับก็คือรถไถของเฮานี่เวลาแล่นไปมันบ่มีโช้คบ่มีแหนมเนาะครับเวลาเฮ็ดงานมันกระแทกนะครับของเฮาก็มีลูกยางตัวนี้นะครับเสริมยกขึ้นมาบ่ให้มันกระแทกแห้งนะครับนั่งขับได้สบายบ่เมื่อยครับผม เอานะครับผมคือเก่านะครับรีวิวที่ดีต้องมีราคานะครับผมสำหรับรถอิเซกิ NT554 นะครับขนาด54แรงม้านะครับ ตัวรถใบดันแล้วก็กรองอากาศแบบเปียกนะครับผมราคาเริ่มต้นอยู่ที่นะครับ 736,700 บาทนะครับผมเอาสำหรับผู้ใดสนใจนะครับผมสามารถติดต่อเข้ามานะครับหรือโทรมาสอบถามที่เบอร์ด้านล่างนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับขอให้กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับทีมงานคลังเกษตรยนต์นะครับได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปครับสวัสดีครับ